คืนนี้
หน่อยมาซาลาเปาขนมจีบมาหน่อยเลือกให้พี่เลย ไส้อะไรอร่อย
เป็นมันโถทรงเครื่องค่ะ
มาเอามาสักสามอันสองอันสองอันพอ
จ้า
น่ารัก โอ้แล้วเลิกกี่โมงคะ
ห้าโมงจ้ะ
อ๋ออันนี้อันนี้หนูเป็นลูกจ้างเขา
ใช่ค่ะถูกค่ะ
ลูกจ้างเขาสาวโรงงานน้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่อวิค่ะ
น้องวีทุกคนอายุเท่าไหร่
สามสิบ
สามสิบแล้ว โอ้วีพี่ดิวมีเกมให้เล่น ตอนนี้อ่าพี่จะถามนะ
หนูเพิ่งคุยกับพี่หมูเทพเอง
จริงเหรอเอาวีออกมาฝั่งออกมา
หนูบอกว่าเขาน่าจะมีเกมหรือว่ามีอะไรให้เล่น
ออกมาเดี๋ยวให้เล่นเกมดีกว่าเดี๋ยวให้เล่นเกม ก็เอ่อเดี๋ยววันนี้วี วีได้เงินเดือนเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่
เดือนละหมื่นสองค่ะ
หมื่นสอง
ประมาณละสี่ร้อยหนูทำหนูไม่หยุด
พอไหมพอใช้ปะ
ถามว่าพอไหมมันมันก็ไม่พอ
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่สี่ครับ
วันที่สี่ถามได้ไหมเงินในบัญชีตอนนี้มีเท่าไหร่
ให้หนูตอบพี่เหรอ
นี่นี่ไงหนูเปิดแอปเลยตอนนี้
หนู เอาจริงๆนะพี่
อ่า <laughs> หนูเปิดแอปเลยอ่าวันนี้อุดหนุนซาลาเปานะครับ
พี่ดูนะหนูมีแอปเดียวนะ
อ่า
หนูอายนะหนู
อ่าหนูยังไม่ต้องบอกหนูยังไม่ต้องบอกอ่า อ่าวันนี้มาอุดหนุนซาลาเปาน้องวีไม่รู้ว่าจะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ support น้องวีนะครับ วีเอาจริง
จริงพี่ค่าใช้จ่ายมันเยอะ
แล้วหนูมีบัญชีนี้บัญชีเดียว
ทีเดียว
เลย
ได้
แล้ววันนี้มีเงินติดตัวไหม
ร้อยกว่าบาท
เอาไว้แค่กินข้าว
เดี๋ยวร้องไห้
นี่
หนูมีแค่นี้จริงๆพี่
แล้วหนูมีลูกไหม
หนูไม่มีลูก
ไม่มีลูก
พ่อ
จริงเหรอตัวคนเดียว
ใช่
ทุกคนให้ทายว่าวีมีเงินในบัญชีกี่บาท อ่ะให้เบียร์ทายเล่นเล่น เล่นเล่น เล่นเล่น
ห้าพัน
ห้าพัน
เดี๋ยวว่าห้า เดี๋ยวว่าอ่ะสองร้อย
สองร้อย
ดูจากน้ำตา
เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 นะครับก็คือตอนเนี้ย ทุกคนพี่ดิวแบบเดี๋ยวนะแป๊บนึง
โทรศัพท์เบียร์มันไม่มีแสง ใช้โทรศัพท์ได้
เงินในบัญชีน้องวิมี ห้าสิบแปดสตางค์ ไหนเรามาลองจูน AirDrop กันหน่อยดิ เดี๋ยวจูน AirDrop กันหน่อย เดี๋ยวจูน AirDrop กันหน่อยเดี๋ยว จำเลขบัญชีได้ไหม อ่ะเลขบัญชี
สแกนได้
อ่า อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว AirDrop ก่อนนะเดี๋ยว AirDrop ก่อนนะ เดี๋ยว AirDrop ก่อน <laughs> ทุกค อ่าวันนี้พี่ดิวจะ เสกคาถานะครับเป็นของขวัญปีใหม่ให้วีนะ จูนใจ ที่ให้น้องวีอ่านไหนเมื่อกี้มันมีศูนย์บาทอันนี้เมื่อกี้มันมีศูนย์บาทอันนี้อ่าเปิดใหม่เมื่อกี้มันมีศูนย์บาทตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
หนูเคยเห็นแต่ในคลิปพี่มันหนูใส่
<laughs>
โอ้ย
อ่า โอเค เมื่อกี้เมื่อกี้มีศูนย์บาท อ่าตอนนี้มี หนึ่งหมื่นบาท <laughs> สู้ๆเนี่ยเลขศูนย์สวยๆเลยเนี่ย เอาไว้ใช้ปีใหม่แล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่ด้วยขอให้หนูแบบ
ค่ะ
เจริญเจริญนะลูกหนูทำดีไปแล้วหนูก็เจอคนดีเหมือนพี่ดิวนี่แหละ ซาลาเปาสองลูก กำลังใจ ดีนะอยากบอกอะไรพี่ดิว
อยากให้พี่สู้ๆนะ หนูดูพี่ ตอนดราม่า
อ่า
ที่เรื่องน้องคู่กันอ่ะ
อ่าแล้วก็เห็นพี่ไปช่วยน้ำท่วมไหม
เห็น
สู้สู้สู้แบบเก่งมากเก่งมาก กำลังใจ
วันนั้นหนูยังพูดกับน้องอยู่เลยหนูบอกว่า ตอนที่น้องดังใหม่ๆหนูบอกว่า
อ่า
ถ้าเรื่องนี้ถึงพี่ดิวอะพี่ว่าเอ็งต้องมีชีวิตที่ดีกว่านี้แน่เลยน้องเขาก็บอกใครอะพี่พี่ดิวผมไม่รู้จักหนูก็เปิดให้น้องเขาดูว่าคนนี้ไงแล้วพอวันนี้
เออ
พี่มาปุ๊บหนูก็เห็นข้างหลังรถ เขียนว่ารักพี่ดิว
อ๋
พี่หมูเทนก็บอกหนูว่าพี่มา
อ อ๋อเขาเห็นก็ว่าอยู่ว่าใครแบบรู้จักพี่ดิวอะไรอย่างเงี้ยเขาเห็นหลังรถพี่เขียนว่ารักพี่ดิว
ใช่เพราะเมื่อวานหนูยังดูคลิปอยู่เลยว่าพี่อยู่ที่อยู่ช่วยน้ำท่วมแล้วเมื่อวานพี่ก็
แล้วพี่ดิวเป็นคนเขียนก่อนออกจากบ้านมา
ลงคลิปว่าพี่กำลังลงเครื่องพี่จะรีบไปหาแฟน
อาฮิวใจนะฮิวใจ รักนะครับ
ค่ะ
ขอให้เฮงๆปังๆนี่รอดแล้วนะ
ค่ะ
เติมใจเติมใจใส่บัญชี <laughs> นี่แหละน้ำตาคนสู้ชีวิตทุกคนใครที่แบบเห็นพี่ดิวนะครับหรือแบบว่า ติดตามพี่ดิวอยู่นะครับก็กดติดตามไว้นะครับบางทีเรื่องราวของพี่พี่อาจจะหลายคนอาจจะมองว่าพี่สร้างภาพหรืออะไรต่างๆนานาแต่ว่าสิ่งที่พี่สร้างมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ต่อยอดให้กับชีวิตคนก็ทำให้คนจากหายเศร้าก็มีความสุขมีรอยยิ้มและการสู้ชีวิตต่อได้ ขอบคุณจ้า